ตอนนี้ก็กำลังเป็นหุ่นยนต์นะคะ ก็ ใส่อันเล็กไม่ได้เมื่อกี้มันหลุด ก็เลยทำแบบนี้ งอนแม่เปลี่ยนสีผม ไม่ยอมกิน โอเค ไม่มองหน้าแม่เลยลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโบจะพามาย้อมผม โบจะเปลี่ยนสีผม เทาข้างบนแล้วก็จะเป็น น่าจะเป็นสีบรอนซ์ข้างล่างนะคะ ประมาณว่าเทาแล้วก็บรอนซ์นะคะ เวลาผมดำออกมา มันก็จะ เขาเรียกกลมกลืนกับสีเทานะคะ ก็ไม่เคยย้อมสีนี้นะคะ แล้วก็ไม่เคยย้อมที่นี่ด้วยนะคะ อยากลองดูค่ะ อยากเปลี่ยนสไตล์บ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะว่า จะออกมาเป็นยังไงนะคะอันดับแรกโบก็ไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เลอะนะคะ โบจะใช้ น้ำมันมะพร้าวสำหรับผมนะคะ หรือใครจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้นะคะ ก็จะหมักผมเอาไว้สักประมาณ สามสิบนาทีนะคะ ก่อนที่จะ กัดสีผมนะคะ ค่ะ โบก็หมักน้ำมันมะพร้าวไว้สักสามสิบนาทีนะคะ สามสิบนาทีของเราเราก็ไปเตรียม สีกัดผมเลยนะคะ โบใช้สีกัด สองตัวนี้นะคะ สองตัวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าผมโบดำนะคะ โบไปอ่านมาใน Google นะคะ เขาบอกว่า อันเนี้ย สีฟ้าเนี่ยนะคะ ผงกัดสีฟ้านี่นะคะ จะกัด แบบว่า ทีเดียวไม่ได้ ถ้ากัดครั้งหนึ่งแล้วต้องกัด ต้องรออีกประมาณเกือบสามอาทิตย์เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เด็กๆนอนนะคะ ก็สามารถที่จะ มายุ่ง ความสวยของเราได้ หลังจากที่โบหมักไว้นะคะ โบจะ แบ่ง แบ่งผมนะคะ อุปกรณ์ของโบนะคะ ก็จะมี ถ้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นหุ่นยนต์นะคะ ก็ ใส่อันเล็กไม่ได้เมื่อกี้มันหลุด ก็เลยทำแบบนี้เลย มาดูตัวเล็กกำลังงงเนาะ ตัวนี้คือได้เป็นสีทองทองแล้วนะคะ ตัวเล็กงงค่ะ ไม่ยอมกินข้าว งงหมามี คือมาม่าเปลี่ยนสีผมค่ะ เลยไม่กินเลยไม่กินอ้ำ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 หน่อยนะคะ โอเค ไม่มองหน้าแม่เลยค่ะ แปลว่า น้องตกใจอยู่นะคะว่าแม่ทำครับ Daddy toilet ครับ Daddy toilet ครับผม อ้ามยามยาม งอนแม่เปลี่ยนสีผม ไม่ยอมกิน โอเค ไม่มองหน้าแม่เลยลูกอาจิหม่ามา